ไหนมีตี้ไหม
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยมีตี้หนึ่งบนหัว
สองตี้
สองตี้
เราว่ะ
ซ้ายบนสองตี้
พี่สองตี้
ใช่ใช่ใช่ เฮียลงยัดด้วย
ไอ้เชี่ยเอ้ยลงยัดผมด้วยดาดฟ้าผมเนี่ย
เพราะพี่ไม่มีปืนนะ
เหมือนกันพี่
เชียละ โอ้จบเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น็อก โอ้โหลูกซองอีก
ไม่มีปืนนนนหน้านนหน้านน
โอ้โห อีกตีหนึงอยู่ไหนวะ อะไรวะ มีตัวนึง
Marked a location.
ก็จะหมด
ทำมันก็ได้
Marked a location.
เจอจากไหนวะ
เพื่อนมาห้องน้ำเพื่อน มาละมาละ
แล้วก็
ตรงหินเหรอ
ไปมาโผล่มาสามตัวเฉยเลย
อยู่ โอ้โหบนเขาบนบ้าน
เรามาแป๊บนึง
พี่ขอปืนหน่อยนะแป๊บนึงนะ
ข้างนอกมีพี่เต็มเลย
เฮ้ยแล้วก็
หมด โบ โหดโพด
มีตัวไหนมีคอมเพลนปะ
พี่ชายก่อซาด้วยประเด็น
มันมีน้ำมัน
โอ้ย
มีอะไร
โอ้
อู้เหี้ยเอ้ย
รถระเบิดแล้วเหรอพี่
ใช่ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
รถระเบิดละ
ว้าว สวยแล้ว
มาแล้วนะเนี่ย
ระเบิดมาแล้วเหี้ยเอ้ย หลบกันให้ดีแล้วกันให้ดีแล้วกัน
เหยียดแม่ ผมจะอยู่ในสโมก สวย
ไอ้เหี้ย มันจุบกัน ให้มันมาจุบกูก่อน
ก็ ผมตายได้ไงอ่ะ
สวย
โอ้โหผมตายเฉย
เดี๋ยวพี่สโมคเพิ่มก่อนนะ
จีนังเดโดจีนังโซ
ที่มันยิง
อ๋อมี airdrop ตรงนี้ด้วย
ตึกเดิม
Marked a location.
เฮ้ย โอ้รถเกือบระเบิด มาละ น็อก รถมาอีกรถมาอีกเรียบร้อยวัยรุ่น ไอ้เหี้ยตึกนี้ก็มี
ถึงไหนถึงไหน
บ้านแดงบ้านแดง
เออมันต้องงั้นแหละ
อยู่กูอยู่กู
Watch out!
เฮ้ยเฮียโดด
ถอยบอดไปเอ้ยกู
สะดุ้งเลย
สะดุ้งบอดไปเลย
มันอยู่บ้านตรงข้ามนู่นใช่ไหม
บ้านนี้บ้านหน้ากูเนี่ย
ไปเถอะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย หลังมีเว้ยเหี้ย
อ้าวโดน toxic toxic
เฮ้ยเพื่อนเอ้า อุ้ยมันแอบอยู่ในบ้านอ่ะนี่จัดเพื่อนระวัง
ลากเลยล่ะ
โอ้โห โดนลากเลยสัส
บ้านหลังไหน
เหลือตัวเดียวเลย
ตาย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 โดนไปยิงโดนไปยิง
เหลือตัวเดียว
โอ้โหแม่ง
เอารถไปจอดกันไว้แล้วยิงระเบิดดิ
เหี้ย โคตรกากเลย
เฮ้ยหมดเฉย เป็นเกียร์อันเดียวหมดเลยว่ะ
โอ้โหฆ่าตัวตายเฉย
กลัวน้องรอนาน เอากล้อง โอ้โห ชิบหายละ แมงลากเลย
พระเอกมาจนได้ เวลาจะใช้ตัว